สวัสดีครับคุณผู้ชม KTFC'TV ครับขอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ พบกับไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส League Division สอง ครับคู่ระหว่างอัศวินดาบม้าครับกรุงธนบุรี เอฟซี ครับวันนี้มาเยือนม้าศึกเมืองเนอร์สีหมอก เอฟ ซี สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับของกรุงธนบุรี เอฟซี ครับในสัปดาห์นี้ กัปตันทีมครับกลับมาแล้วเทพรักษ์กิจบรรจงครับ ผู้ตัดสินทำหน้าที่โดยคุณสมศักดิ์ผู้สมนึก ผู้ตัดสินเช็คความพร้อมก่อนแข่งครับ กรุงธนบุรี เอฟซี พบสีหมอก เอฟ ซี
Chris Power Thailand.
ผู้ตัดสินครับให้สัญญาณนกหวีดเริ่มการแข่งขัน สี่สิบห้า นาทีแรก สีหมอก เอฟ ซี เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นจากขวาไปซ้ายครับทางหน้าจอของคุณผู้ชม ตั้งเตะของสีหมอกได้เปิดเข้ามาบอลตกพื้นยังบังไว้อยู่แล้วกลับตัวยิงด้วยซ้ายกับบอลลอยออกไปครับ อยู่ตรงกลางไม้เพื่อนเบิ้ลไม่จับแล้วยกมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้บังอยู่มนตรีออกมาขวาไว้ไม่ติดมือครับแล้วมาคว้าทีนึงก็ยังไม่ติดมือวุฒิพงศ์สกัดออกมาก่อนแล้วยิงลูกนี้ก็ยังติดเซฟมนตรีครับโอ้โหสามจังหวะติดครับของมนตรีตรีสัง แต่หลบพุทธิพงศ์ไป เปิดเข้าในมาไม่มีใครครับโอ้โหต้องสกัดไปก่อนโดยเอกพล บอลเลยมาถึงสีหมอกได้ยิงด้วยขวาโอ้โหมนตรีก็มองเห็นแล้วครับว่ายิงไกล เซตพีซของกรุงธนบุรี เอฟซี ครับโดยชัยพัฒน์วิ่งเข้ามาปั่นด้วยขวาก็โอ้โหรับไว้ได้ครับ ลูกยิงของชัยพัฒน์ครับ จ่ายเข้าใน ใส่ก้อยมาทางซ้ายครับเบิ้ลไม่จับพักอก จตุชัยบางล้มลงไปไม่ฟาวมีอีกหนึ่งตัวยิงชนเสาโอ้โห ลูกนี้ครับไม่ฟาวครับที่จตุชัยนั้นโดนกระแทกล้มลงไปครับ แต่ว่าสีหมอกก็ยิงไปชนเสาครับจตุชัยทองบุตรได้ฟรีคิกด้วยซ้ายก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูเจ้าบ้านครับ เซตพีซครั้งที่สามครับของกรุงธนบุรี เอฟซี ธนงศักดิ์แล้วยิงโอ้โห กึ่งยิงกึ่งผ่านนะแม่เอกพลวิ่งเข้ามาครับ ลูกนี้ถือว่าสร้างสรรค์พอสมควรนะครับเซตพีซของกรุงธนบุรีสีหมอกอยู่ทางขวาได้ยกเข้ามาบอลตกพื้นธนงศักดิ์สกัดไม่โดนแล้วแตะเข้าในโอ้โหลูกนี้ผู้ตัดสินว่าไงครับ โอ้โหเทพรัตน์ไปเตะเขาแต่ว่าเป็นนอกเขตครับเนี่ยดูภาพช้าดีๆครับ นี่ฮะแม่เตะนอกเขตชัดเจนครับ ไม่ได้อยู่บนเส้นด้วยครับนอกเส้นแล้วเซตพีซ ได้ปั่นด้วยซ้ายโอ้โหได้เสียวเหมือนกันครับทีมเจ้าบ้าน แต่มุมของจตุชัยได้เปิดเข้ามามงสกัดไม่ดีเลยถึงมาสยะยิงลูกนี้โอ้โหก็แฉลบออกไปครับ โอ้โหมาสยะลูกแต่หน้าประตูครับ ยังต้องแก้ไขจตุชัยเล่นสั้น มาที่สุวัฒน์ สุวัฒน์ได้เปิดเข้ามาแล้วถึงมาสะแปด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้โห ลูกแปรเผาขนของมาสยะคันโนครับกรุงธนบุรี เอฟซี ออกนำสีหมอกไปแล้วดูภาพช้าครับ สุวัฒน์เปิดมาครับ บอลตกพื้นไม่โดนเอกพลครับ แล้วมาสยะลูกนี้ครับ โอ้โหเช็คล้ำหน้าได้อย่างดีครับแหม ก็ส่งกรุงธนบุรี เอฟซี ขึ้นนำศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ จังหวะบอลออกจากเท้าของสุวัฒน์นะครับมาสยะนั้นอยู่ในลายครับ เอาแล้วเทพรักษ์สกัดไม่โดน บอลเลยถึงสีหมอก เอฟ ซี ครับหักเข้าในมาลูกนี้มนตรีออกมาคว้าไว้ครับโอ้โหแล้วก็ โอ้โหช่วยทีมกรุงธนบุรี เอฟซี ไว้ได้ครับ เอกพลจ่ายเอาตรงกลางที่จตุชัยยิงด้วยซ้ายโอ้โหลอยออกไปครับ แหมลูกนี้ก่อนยิงบอลมันเด้งก่อนครับแหมถ้าไม่เด้งนี่อาจจะเสียบสามเหลี่ยมได้ สีหมอกขึ้นเจาะตรงกลางครับแล้วสกัดลูกนี้ไปโดนผู้เล่นสีหมอก สุวัฒน์เคลียร์ออกไปก่อนครับ แล้วมงอีกครั้งหนึ่งสีหมอกแตะแล้วปั่นด้วยซ้ายมาทางซ้ายครับ ดึงแล้วยิงโอ้โหตีเสมอเฉยครับสีหมอก เอฟ ซี โอ้โหดูภาพช้าครับ เหมือนจะสับแต่ว่าแตะเข้าในครับแล้วซัดด้วยขวา โอ้โหลูกนี้ตะข่ายครับโอ้โหสั่นเลยครับตีเสมอ ของสีหมอก เอฟ ซี ครับ โอ้โหแค่สองนาทีเท่านั้นครับกรุงธนบุรี เอฟซี พลาดท่าโดนสีหมอก เอฟ ซี ตีเสมอ มาสยะครับคืนหลังมาที่เกียรติคุณครับ แล้วผู้ตัดสินครับก็ให้สัญญาณเวทหมดเวลาการแข่งขันครับ สี่สิบห้านาทีแรกครับผมมาได้ประตูในช่วงท้ายเกมทั้งสองทีมครับ สีหมอก เอฟ ซี ครับหนึ่งกรุงธนบุรี เอฟซี ทีมเยือนหนึ่งครับ สีหมอกทุ่มมาเบิ้ลมาที่เกียรติคุณครับ มาให้เคต้า สุวัฒน์กลับไปให้เกียรติคุณแต่ไม่ถึงครับเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้ก็ มนตรีก็เซฟไว้ได้ครับ โอ้เขตอันตรายครับต้องชัวร์กว่านี้ครับกรุงธนบุรี จ่ายเข้าในมาทำชิงกันแล้วติดขาครับ แล้วกลับตัวยิงอีกแล้วก็ลอยข้ามคานออกไปครับโอ้โห คอร์เนอร์ของสีหมอก เปิดเข้ามาแปรลูกนี้ก็โอ้โหมนตรีก็ยังล้มตัวคว้าไว้โอ้โห ชุดใหญ่ครับออกมาอีกชุดหนึ่งแล้วสีหมอก เตะมุมโคก็ยังตรงตัวของมนตรีครับ โอ้โหบุกอย่างเดียวครับสีหมอกอ้าวยังยังไม่พอครับมาอีกครั้งครับ อยู่ตรงกลางแทงลูกนี้มา ไม่ล้ำหน้าครับตัวที่เล่นนี่ไม่ล้ำแล้วได้คลอสมงย้อนมาแล้วมีตัวซ้ำโอ้โหลูกนี้จอจอ โอ้โหยิงข้ามไปอีกเสาหนึ่งเลยครับ โอ้โหลูกนี้เกือบโดนนำครับกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ คลอสมาอีกแล้วสวัสดิ์สกัดไว้ได้ เกต้ามงไม่ขาดแล้วถึงตรงกลางคืนหลังไปได้ยิงลูกนี้โอ้โห ถากเสาออกไปครับ โอ้โหยังไม่ได้บุกเลยครับกรุงธนบุรี เอฟ ซี ในครึ่งหลังโอ้โหสีส้มเอาอีกแล้ว เบิ้ลมาทางริมเส้นครับมาสยะล้มลงไปครับ จ่ายเข้าในมาได้ยิงด้วยขวาโอ้โหติดโอ้โหเป็นทางด้านของธนงศักดิ์ครับโอ้โห โอ้โหเกมรับครับ ได้งานครับแน่นอนเกมนี้ เซตพีซของสีหมอกได้ยิงลูกนี้มนตรีคว้าไม่ได้แล้วตามมาตะครุบครับโอ้โห โดนหวดไปเต็มครับมนตรีตีสัง ถือว่ายังปฏิกิริยาดีครับในการรับลูกที่กระชอกออกสักครู่ครับ ธนงศักดิ์ได้หวดยาวขึ้นมาครับ บอลตกเลยถึงแดนสีหมอกเบิ้ลกลับมาแต่ว่าหมดเวลาการแข่งขันไปแล้วครับเก้าสิบนาทีครับ ครึ่งหลังกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับ ไม่มีโอกาสยิงเลยครับโอ้โหแม่ แต่ว่าก็ยังรักษาสกอร์เสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งไว้ได้ครับกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับ โอ้โหลุ้นกันจนใจหายใจคว่ำครับทีมเยือน นี่ครับจบเกมครับสีหมอก เอฟ ซี หนึ่งกรุงธนบุรี เอฟ ซี หนึ่งครับ โอ้โหแฟนคลับวันนี้มาน้อยแต่เต็มร้อยครับโอ้โหต้องขอบคุณครับจากใจครับทีมงานสตาฟโค้ชนักกีฬาครับ ของกรุงธนบุรี เอฟ ซี ทุกคนครับต้องกราบขอบพระคุณที่ตามมาเชียร์ขอบสนามครับสำหรับวันนี้ครับทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
Chris Power Thailand.
จริงๆก็พอใจนะครับ ผมคิดว่าด้วยสภาพสนามอย่างนี้อากาศแบบนี้เนี่ยเราไม่ค่อยชินเท่าไหร่ นะครับก็บอกน้องๆว่าคือถ้าเราชนะได้ก็ดีแต่อย่างน้อยเนี่ยขอเสมอไปก่อน ครับผมว่าไม่ตรงสักทีเดียวนะครับกองกลางเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดเยอะอยู่ครับก็ค่อนข้างจะเยอะเลยครับถ้าเกิดกองกลางไม่พลาดเนี่ยผมว่าทุกอย่างจะกลับไปเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยซ้ำไปครับผมต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับคนที่มานะครับก็หนึ่งคนสองคนทุกคนก็เชียร์เต็มที่นะครับก็ ก็ขอบคุณจริงๆที่ตามมาสนับสนุนเราบางคนโอ้โหเดินทางยากลำบากมากขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทั้งที่อยู่ทั้งบ้านด้วยนะครับส่งแรงใจมาเชียร์พวกเรานะครับก็เกมหน้าเจอกันครับผม
เนี่ยแมงดาของการหนุน
เรียบร้อยประตูแล้ว ครับได้ประตูตีเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขสามสิบเอ็ด บันเดอร์อาเซียน